นอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงายเป็นยังไง นอนต่ำให้นอนหงายหมายความว่าให้รู้จักกล้าฝัน แม้วันนี้เราจะเป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ให้เรากล้าฝันอยากจะเติบโตเป็น เป็น supervisor เป็นโฟร์แมนเป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการทั่วไปเป็นผู้จัดการโรงงานกล้าฝันก็เรียกว่านอนต่ำให้นอนหงาย ทีนี้พอเรานอนไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นไปจนขึ้นที่สูงพอขึ้นที่ที่สูงปั๊บเราเปลี่ยนจากนอนหงายเป็นนอนคว่ำนอนคว่ำเนี่ยไม่ใช่นอนคว่ำหน้าซบกับหมอนน้ำตานองหน้าเพราะกลัวคนจะมาเลื่อยขาเก้าอี้ไม่ใช่ แต่การนอนคว่ำหน้าลงมาเนี่ยเป็นการนอนคว่ำหน้ามองให้เห็นคนที่อยู่ข้างล่างที่กำลังนอนต่ำและมองหงายขึ้นมา มองไปยังจุดที่เราเคยผ่าน มองไปยังจุดที่เราเคยเป็น มองไปเห็นทีมงานของเราลูกน้องของเรามีปัญหาอะไรไหม เขาอยากเติบโตไหมให้เรายื่นหัวจิตหัวใจยื่นมือออกไปช่วยเหลือเขา สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมผลงานทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็เติบโตไปทั้งระบบเติบใหญ่ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเรามา นอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงายแล้วประสบความสำเร็จกันทุกท่านครับสวัสดีครับ